ดี เอส ไอ รับคดีกำนันนกฮั้วประมูลเป็นคดีพิเศษ เตรียมเอาผิด สอง บริษัท และเผยว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเกี่ยวพันกับคดีด้วยค่ะ
มีบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับ
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
อย่างที่ว่า
อธิบดีดี
ซ้ำ
เอส ไอ
ซ้ำๆกัน
มีคำสั่งรับคดีที่บริษัทของนายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนก
แต่ก็ต้องเรียนว่าในข้อเท็จจริงเองเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันในเชิงพฤติกรรมก็ได้
ที่ประมูลโครงการจากหน่วยงานภาครัฐตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
แต่ว่า
จนถึงปัจจุบัน
เหมือนการประมูลทั่วไป
มีมูลค่าวงเงินตั้งแต่ สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป รวม ยี่สิบ โครงการเป็นคดีพิเศษ ที่มีเหตุอันควรสงสัย จะมีการทำสัญญากับภาครัฐโดยไม่โปร่งใส เบื้องต้นเอาผิดกับ สอง บริษัทของกำนันนกในคดีฮั้วประมูล และขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ ซึ่งอาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูง หรือคนทำระบบที่เป็นผู้นำข้อมูลจากกรมบัญชีกลาง มาขายข้อมูลและรายชื่อให้กับผู้จัดการฮั้วในพื้นที่ต่างๆ หากพบเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน
ในบางพื้นที่ก็จะมีกลุ่มนักลงทุนที่มีอยู่ไม่กี่บริษัท เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกรมสอบสวนเองเราก็ต้องใช้ความรอบคอบ ที่จะดูว่าแม้จะมีความซ้ำกันในเรื่องบริษัท และก็ตัวบุคคลเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าเขาเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ ตรงนี้เราเราดูละเอียดขอเวลานิดนึง